สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดาวราหูย้ายแล้วนะคะ ท่านใดที่ศรัทธาในดวงชะตา หรือเชื่อในเรื่องของโชคชะตา ลองกราบไหว้ขอพรองค์เทพพระราหูดูนะคะ กราบที่บ้านก็ได้นะคะ สวดที่บ้านก็ได้นะคะ หรือไปวัดก็ได้เอาที่สะดวกเลยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง โชคชะตาของคุณนะคะ คนที่มีคู่รัก มีครอบครัวค่ะ ช่วงนี้คิดจะทำอะไรประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะมีการลงทุนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกำลังคิดอยากจะปรับปรุงต่อเติมบ้าน ก็สมดังใจหวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุน ใครที่กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะอยากจะมีอีกหนึ่งช่องทางการลงทุน เพื่อรองรับอนาคตวันข้างหน้าละอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เรามองว่าประสบความสำเร็จมากๆ ช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ การเงินก็ดีนะคะ คิดอยากจะทำอะไรก็ดีเช่นกันค่ะนะคะ ของชาวราศีสิงห์ คือเราเห็นว่าคุณน่ะนะคะกำลังวางรากฐานกำลังวางแผนขยับขยายนะคะ ขยับขยายในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ อู้การเงินกำลังอยู่ในช่วงกอบโกยไหมอืมบางท่านมีเรื่องราวของการลักษณะที่ว่าหนึ่งกำลังดำเนินการนะคะในเรื่องของทรัพย์สินดำเนินการในเรื่องของบางท่านอยากจะกู้แบงค์นะคะ หรือบางท่านมีเรื่องราวของการต่อเติมทำอะไรก็ได้ในการลงทุนนะคะ ได้หมดเลยค่ะนะคะ ของชาวสิงห์แล้วดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่รักนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าคุณอยากจะทำอะไรไม่ทราบได้ ในที่ทางในที่ดินของคุณนะคะ คือปล่อยทิ้งร้างมานานแล้ว หรือมีความคิดมาตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสทำตอนนี้ทั้งโอกาสมาความสำเร็จมาในการลงทุนนะคะ กิจการส่วนตัวนะคะ เรามองว่าเป็นกิจการส่วนตัวซะมากกว่าตรงนี้มันขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ หรืออยากจะขยับขยายหรืออยากจะต่อเติม มีที่ทางมีที่ดินอยากจะปลูกบ้านได้หมดนะคะ ตรงนี้ของชาวสิงห์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่มีประเด็นค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีประเด็นของชาวสิงห์ ชาวสิงห์สำหรับคนที่มีประเด็น บางท่านตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยครองรักกันมา เคยเป็นคู่ครองกันมา มีเรื่องของนิติกรรมเข้ามาแทรกแซงนะคะ คุณจะตัดสินใจดำเนินการในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยน่ะ นะคะมันเหมือนก็ลองยื้อกันมาดูแล้วอะยื้อแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าปัญหามันก็มีแบบเดิมนะคะก็สู้ก็สู้อยู่ในห่วงการตัดสินใจดีกว่าสำหรับคนที่เคยเป็นคู่ครองกันมานะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนกันมาก็แน่นอนคุณตัดสินใจแน่ชัดแล้วนะคะว่าโอเคค่ะในเมื่อคุณรอความชัดเจนกับเขาไม่มีคุณไม่เห็นเขาพูดคุยกับคุณนะคะเราก็มองว่าคุณกำลังจะตัดสินใจ move on เลือกอนาคตเป็นข้างหน้าของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุเลยหนึ่งความเจ้าชู้สองในความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขามีคนอื่นเป็นตัวเลือกนะคะตรงนั้น ยิ่งคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนน่ะน่าแน่นอนตรงที่ว่าอาจจะมีแนวโน้มนะคะตกลงเคลียร์กันในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของนิติกรรมต่างๆนานานะคะเพื่ออนาคตของตัวเองค่ะนี่ก็คือตัวตนของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูเขาค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวสิงห์ เขาคนนั้นของคุณนะคะ เป็นคู่กันอยู่ดีๆอ่ะแล้วมันลองยื้อกันแล้วอ่ะนะคะเราเรามองว่าในบางกรณีบางคนอ่ะเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ครองกันนะคะ แล้วมันยื้อกันมาระดับหนึ่งแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะสาเหตุเขาหมดใจนะคะเขาจืดจางในความสัมพันธ์เอาง่ายๆเลยนะคะ มันก็เลยน่าจะถึงโอกาสแล้วล่ะที่ว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขามาลองยื้อกันดูนะคะแล้วมันมองไม่เห็นช่องทางออกที่ว่ามันดีขึ้นก็ต้องตัดสินใจที่จะมาตกลงพูดคุยกันแล้วว่า สมควรเวลาแล้วไหมลองดูต่างคนต่างอยู่ดูนะคะในบางกรณีบางคนต่างคนต่างอยู่ในกรณีบางคนตัดสินใจในเรื่องของนิตินัยนะคะ เพราะว่าเราบอกได้เลยอะตรงนี้มันเป็นเรื่องของการหมดใจอะนะคะมันเป็นเรื่องของการหมดใจมันเป็นเรื่องราวของ ปันใจหรือแม้แต่ทั้งตัวเขาไปลองมีคนใหม่เป็นตัวเลือกนะคะ แต่ถ้าใครเป็นแค่แฟนกัน ก็ย่อมหมายถึงว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันยิ่งอยู่กันนานวันหรือคบหากันนานวันมันก็หมดใจไปนะคะเรามองว่ามันหมดใจไปเองโดยปริยายเป็นเพราะสาเหตุมีคนอื่นเข้ามาแหละนะคะตรงนั้นโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความในใจของชาวสิงห์นะคะจะเป็นยังไงบ้าง ความในใจของคุณค่ะคุณสิงห์ จะมีอะไรบ้างที่จะสื่อออกมาให้เขารับรู้นะคะ เขาบอกมาว่าคุณตัดสินใจได้ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยเพราะคุณมองไม่เห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันจะ มันจะได้ดีหรือมันจะอยู่กันได้โดยที่ว่ามันราบรื่นโดยที่ว่ามันไม่มีปัญหานะคะคุณตัดสินใจโดยที่คุณไม่ลังเลเลยค่ะเพราะคุณมองเห็นวันข้างหน้าแล้วล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณกับเขาคุณก็รู้ตัวว่าคุณกับเขามันก็คงเข้ากันไม่ได้นะคะมีปัญหามาตลอดมีความขัดแย้งหรือแม้แต่กระทั่งว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีเรื่องราวของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวพันนะคะคนในครอบครัวได้หมดตรงนี้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วค่ะเอาเอาเป็นว่าถึงยังไงก็ตามนะคะถึงยังไงก็ตามคุณไม่สามารถหวนกลับได้ละนะคะเพราะว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่คุณรู้ว่ารู้ว่าอนาคตอะมันไม่ใช่นะคะ เสียเรามองว่าคุณก็เหมือนกับว่า เสียดายเนาะ เป็นทุกคนก็ต้องเสียดายเป็นธรรมดาละค่ะในความสัมพันธ์นะคะเสียดายเวลาเสียดายหัวใจที่มอบให้เขาแล้วมันมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมามีเรื่องราวของการทำอะไรที่เอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้นมานะคะแต่จนแล้วจนรอด ว้าว โอเคนะชาวสิงห์เขาบอกมาว่า คุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง นะคะหันกลับมารักตัวเองบางท่านจบครั้งนี้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยหันมาดูแลบุตรด้วยนะคะหันมาดูแลครอบครัวดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวสิงห์ถ้ายิ่งคุณไปรักคนที่เขามีคนอื่นก็ย่อมหมายถึงคุณก็รู้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่มีโอกาสแน่นอนนะคะเพราะเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าเขาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่เรามองว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมันเกี่ยวกับเรื่องระหว่างคุณกับเขาซะมากกว่า นะคะ มันเป็นเรื่องราวของยิ่งคนเป็นครอบครัวมันเป็นเรื่องราวของความวุ่นวายของความเป็นครอบครัวใหญ่หรือเป็นความวุ่นวายกับคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพัน เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะอะไรต่างๆนานา ทีนี้มาดูนะว่าความในใจของเขานะคะจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้นะคะ ชาวสิงห์ มันจะหวนกลับมาเป็นครอบครัวกันแบบเดิมอ่ะมันค่อนข้างยาก สำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัว ปัญหาตรงนี้ โอ้โหเขาอยากจะบอกคุณว่าปัญหาตรงนี้ หนึ่งมันเป็นปัญหาครอบครัวจริงๆมันมีเรื่องราวของคนอื่นจริงๆมันมีเรื่องราวของเอ่อผลประโยชน์หรืออะไรสักอย่างจริงๆนะคะ เขาอยากจะบอกออกมาแบบนี้นะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าเขามีครอบครัวก็ย่อมหมายถึงว่าเขายังต้องมีพันธะผูกพันกับครอบครัวเขาแต่ใจเขามีให้คุณไหมมีแต่เขาต้องเคลียร์ตรงนี้นะคะถ้าจะบอกว่าเขาให้ความชัดเจนกับคุณได้ไหมไม่ได้แน่ถ้าเขามีครอบครัวนะคะ มันไม่สามารถไปต่อเพราะเขายังมีตรงนั้นเป็นผลประโยชน์ยังมีตรงนั้นเป็นความมั่นคงยังมีตรงนั้นมันเป็นอะไรที่ว่า เชื่อเถอะค่ะถ้าเขามีครอบครัวนะคะแล้วครอบครัวเขามั่นคงอยู่เขาไม่สามารถทิ้งครอบครัวเขาได้แน่นะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันก็เลยค่อนข้างจะไปต่อยากนะคะปัญหามันตรงนี้แหละนะคะแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ หนึ่งไม่ชัดเจน สองต้องมาคอยปิดบังสามต้องมาคอยระแวดระวังว่าความลับมันจะแตกเมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณกับเขาเป็นครอบครัวกันก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีคนอื่นปิดบังคุณนั่นเอง นะคะตรงนี้คุณไปสลับตำแหน่งกันเอาเองได้อืมเนี่ยค่ะมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยระหว่างคุณกับเขาแล้วเราก็เชื่อว่าปัญหาตรงนี้มันน่าจะใหญ่พอสมควรที่ทุกสิ่งทุกทุกอย่างทำให้คุณกับเขามันไม่สามารถมาเข้าเข้ามาในจุดเดิมได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า แนวโน้มของชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง ความรักที่มัน มีแต่เรื่องของความรักโลภโกรธหลงความรักที่มันมีแต่เรื่องราวของการตัดใจไม่ลงความรักที่มันยื้อในใจมาตั้งนานแล้วนับจากนี้ไปชาวสิงห์คุณจะเลือกมองอนาคตให้กับตัวเองแล้วนะคะหลังจากที่คุณมัวแต่มัวแต่คิดถึงแต่เรื่องของเขาหรือยื้อกันมาสักพักใหญ่ๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางท่านจบกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ใจยังไปนึกถึงนะคะแต่ตอนนี้ตัวตนของคุณอ่ะคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะ นะคะคุณเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะคุณคิดว่าต่อให้เขาหวนกลับมา อะไรต่างๆนานามันก็คงไม่ใช่แบบเดิมแน่นะคะความสัมพันธ์ที่เคยมีกันแค่สองคนความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงระหว่างคนสองคนมันไม่มันไม่มีทางนะคะเรามองว่ามันไม่มีทางที่มันจะเป็นแบบเดิมมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคฉันหาความสุขใส่ตัวเองดีกว่าไหมสบายใจดีออกนะคะหลุดพ้นแล้วอ่ะพอหลุดพ้นแล้วกลับกลายเป็นว่า เริ่มมองเห็นตัวเองมีค่าเริ่มหาความสุขใส่ตัวเองเริ่มยอมอยู่กับตัวเองได้แล้วคุณอยู่กับตัวเองมา ด้วยเหตุและผลคุณเอาเหตุและผลมาเป็นที่ตั้งคุณเอาเรื่องของความเป็นจริงเป็นที่ตั้งว่าคุณพอใจพอพอใจละกับการอยู่แบบนี้นะคะดีกว่าถ้าหวนกลับแล้วมาต้องมานั่งทุกข์ร้อนอีกอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือแนวโน้มฝั่งคุณ โอเคค่ะทีนี้เรามาดูนับฝั่งเขาบ้างนะคะจะเป็นยังไง มันเป็นเรื่องราวของความเจ้าชู้น่ะต่อให้กลับมามันก็เข้ารอยอีหลอบเดิมไหมอ่ะ อืม นะคะมันมีเรื่องเรื่องราวของความเจ้าชู้หรือมันมีเรื่องราวของความต้องการรักเผื่อเลือกหรือความต้องการที่อยากจะได้อีกอ่ะนะคะความอยากได้ใครดีอีกอะไรประมาณนั้น นี่ก็คือเรามองว่าชาวราศีสิงห์คุณไม่ต้องการนะคะ และด้วยอุปนิสัยใจคอของชาวราศีสิงห์ด้วยแล้วอะนะคะคุณเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะคะอะไรประมาณนั้นโอเคค่ะ จากความเป็นครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นครอบครัวกันนะจากความเป็นครอบครัวเนี่ยนะคะความครอบครัวสมบูรณ์แบบมันไม่หลงเหลือแล้วนะ นะคะมันไม่หลงเหลือจริงๆ หรือแม้แต่กระทั่งว่าต่อให้คุณไม่ได้เป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขา นะคะเรามองว่าเขาต้องกลับไปหาครอบครัวเขาเพราะครอบครัวเขามันมีความมั่นคงอยู่ มันยังมีพันธะผูกพันกันอยู่นะคะมันยังมีอะไรที่ว่า ดึงดันดึงกันอยู่นะคะไม่ใช่ดึงดันนะดึงกันอยู่คนของเขาอาจจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาก็ได้ นะคะ เพื่อความมั่นคงอะ เรื่องราวของคุณกับเขามันก็เลยลงเอยแบบนี้ เรามองว่ามันเป็นการลงเอย ลงเอยเพราะใจคนหนึ่งไม่รู้จักพอ นะคะเพราะใจคนหนึ่งไม่รู้จักพอถ้าเขามีครอบครัวยิ่งแล้วใหญ่จำไว้เลยนะคะถ้าเขามีครอบครัวเขาไม่สามารถทิ้งความมั่นคงได้หรอก ถ้าครอบครัวเขามั่นคงอะนะคะ ก็ทำได้แต่ ทำได้แต่ปล่อยเรื่องราวตรงนี้ โอเคทำได้แต่ปล่อยเรื่องราวตรงนี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะยอมรับตัวเองว่าที่มีใจมันก็ไม่สามารถเป็นไปได้นะคะเพราะหนึ่งมันมีเรื่องราวของสังคมเรื่องของความมั่นคงเข้ามาผัวพันแต่ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันก็ย่อมหมายถึงว่า คุณกับเขามันก็น่าจะต้องจบกันเพราะสาเหตุหนึ่งเลยนะคะสาเหตุเพราะคนปันใจนะคะ ในบางคู่ที่เคยเป็นครอบครัวกันมันมีเรื่องราวของนิตินำเขาเออนิตินัยนิติกรรม เข้ามาเคลียร์แล้วล่ะตอนนี้ มาดูบทสรุปค่ะชาวสิงห์ สิงห์ไม่เคยหวาดหวั่นกับชีวิตวันข้างหน้าเลยสิงห์ก็คือสิงห์มันยังค่ำสิงห์เป็นคนที่มีเป็นคนที่รักเกียรติและก็ศักดิ์ศรีตัวเองนะคะคุณจะไม่เอาตัวเองไปทนทุกข์กับไอ เรื่องราวแย่ๆร้ายๆที่ผ่านมาคุณแค่คิดเสมอว่าโอเคอดีตคือบทเรียน อดีตคือเขาเรียกว่าอะไรคือบทเรียนแต่ก็ไม่ได้ไปจมปักนะคะคุณไม่จมปักแน่ๆเพราะคุณยื้อคุณจะยื้อถึงที่สุดคุณจะพยายามถึงที่สุดแต่พอถึงณเวลาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณก็สามารถหลุดพ้นมาได้คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้นะคะของชาวราศีสิงห์ แล้วเขาก็บอกมาว่าคุณก็ยังมีความหวังกับตัวเองเสมอว่าคุณอาจจะได้รักครั้งใหม่ที่ดีงามนะคะแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่ที่ดีงามเขาก็บอกมาว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยตัวตนของคุณคุณก็อยู่ตัวอยู่ได้ด้วยตัวเองเช่นกันคุณมีความเข้มแข็งคุณมีความมั่นใจได้ด้วยตัวเองนะคะคุณสตรองมากอะนะคะโลกนี้คือ สบายมากสำหรับคุณนะคะถ้าถ้าคุณจะไม่มีใครนะคะแต่ถ้าจะมีคุณก็บอกว่าคุณต้องขออย่างเดียวไม่ต้องอะไรมากมายขอแค่เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ที่มั่นคงที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวแบบยั่งยืนนะคะนี่คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์แล้วเราก็เชื่อว่าเร็วๆนี้ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้นะคะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีงามก็ได้แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วต่อให้ ต่อให้มันจบแบบหนักๆมาต่อให้เสียใจแบบหนักๆมาโอเคคุณลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองได้อยู่แล้วนะคะคุณมีความเข้มแข็งในตัวเอง คุณเรามองว่าคุณมีวัคซีนในตัวนะคะคุณมีศักดิ์ศรีคุณมีเกียรตินะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ คนโสดบ้างนะคะ คนโสดค่ะสำหรับใครที่ร้างราร้างลาความรักมานานมากแล้วมาฟังคนโสดนะคะ หรือใครที่โสดสนิทเลยไม่ไม่เคยมีใครเลยก็มาฟังคนโสดนะคะ คนโสดค่ะ เขาบอกมาว่าวันๆมีแต่งานจริงๆนะคะ จนไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปมองใครเลยมีแต่งานค่ะนะคะแล้วมันมีเรื่องราวของบางท่านมีอดีตเป็นแผล ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเข้มแข็ง บางท่านน่ะภายนอกอ่ะดูตัวเองสตรองมากอ่ะดูตัวเองเข้มแข็งมากอ่ะแต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคุณแสดงออกมาให้คุณอื่นรู้อ่ะแต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้ว่าคุณก็แอบเหงาอยู่บ้างแหละแต่คุณก็ไม่ได้เอาเรื่องตรงนี้มาเป็นสรณะเป็นที่ตั้งชีวิตของคุณตอนนี้มีแต่งานมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความมั่นคงเงินมันเข้ามาด้วยอีกต่างหากนะคะการเงินดีการงานมั่นคง นะคะโดยเฉพาะท่านที่มีกิจการของตัวเองนะคะ โอเคค่ะชาวราศีสิงห์ณปัจจุบันนี้คนโสดถึงเวลาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแล้วนะคะ อะไรที่เดิมๆอะไรที่เก่าๆอะไรที่เงียบเหงามาจะไม่ใช่คุณอีกต่อไปคุณจะต้องได้พบเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคู่ ตอบมาแล้วค่ะนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณอาจจะเคยเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมาแต่ตอนนี้คู่ของคุณกำลังจะเข้ามาในชีวิตคู่แบบไหนล่ะ คู่แบบที่เป็นคู่ครองน่ะ กำลังจะเข้ามาค่ะโชคชะตาน่ะ นะคะบอกได้เลยเขาจะมาทำลายล้างนะคะให้คนที่ไม่ดีคนที่ไม่ใช่หรือคนที่ไม่ใช่คู่กันในอนาคตย่อมออกจากชีวิตกันไปอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจบ้างแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาความสุขที่ดีงามความสุขที่แท้จริงมาให้คุณนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าชาวโสดสิงห์คุณจะได้พบเจอคู่ครองตอนนี้ด้วยนะคะคิดว่าตอนนี้แหละคุณจะได้เจอแล้วนะ นะคะเนี่ยค่ะ หรือบางท่านกำลังจะเจอก็เป็นไปได้ นะคะ บางท่านก่อนหน้านี้มีใครเข้ามาคุยกับคุณเรามองว่าคุณไม่ค่อยมองเพราะอาจจะยังไม่ใช่สเปคสักเท่าไหร่ นะคะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้มีคนคุยเราก็มองว่า ยังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ เรามองว่าจะเป็นคนถัดไปนี่แหละที่กำลังจะเข้ามานี่แหละใช่ที่แท้จริงนะคะใช่ที่แท้จริงเพราะว่าคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้รู้สึกว่า คุณไม่คุณไม่ชอบอะนะคะเรามองว่าคุณไม่ชอบคุณจะรอคนใหม่นะคะถ้าใครเข้ามาที่ไม่ใช่คุณก็สามารถรอคนใหม่ได้นะคะแล้วเราก็เชื่อว่าคนใหม่ที่เข้ามานี่แหละ เป็นคู่ของคุณนะคะเป็นคู่จริงๆแต่ถ้าใครยังไม่เคยมีใครเลย นะคะไม่เคยมีใครจริงๆเลยตอนนี้ความรักกำลังจะก่อเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ นะคะ เนี่ยค่ะเราเชื่อว่ายังไงก็ตาม รูปแบบเก่าๆความคิดเก่าๆความคิดที่อยู่ในใจคุณก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะมีอคติในเรื่องของความรักอะไรก็ตามเขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแล้วเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณแล้วนะคะ คนโสดก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเช่นกันนะคะคุณจะได้เปิดใจ รับใครสักคนหนึ่ง อู้เปิดใจรับใครสักคนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีงามด้วยนะคะเป็นเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เรามองว่าลงตัวนะคนคนนี้สามารถครองคู่กันได้คนคนนี้ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวช่วยกันทำมาหากินได้ดีทีเดียวด้วยคุณอาจจะได้คนขยันทำมาหากินเข้ามาในชีวิตน่ะ นะคะตรงนี้ แล้วก็ดีด้วยค่ะไม่ใช่ไม่ดีค่ะนะคะดีงามด้วยไม่ดีได้ไงก็เขามาเข้ามาในลักษณะเป็นแฟนเข้ามาในลักษณะเป็นคู่คนใหม่เนี่ยค่ะชัดเจนมากๆยังไงก็ได้คู่ยังไงก็ได้แฟนนะคะ เพียงแต่ว่าบางท่าน บางท่าน สิงห์อะ สิงห์จะไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจมากซะทีเดียวบางท่านขอคุยกันก่อนจนกว่าจะชัวร์จนกว่าจะแน่ใจแล้วค่อยเปิดใจเต็มร้อยนะคะ ขอดูนิดนึง ว้าว โอกาสและความสำเร็จและคู่เข้ามาเต็มเลยคุณจะได้พบเจอคู่ในลักษณะแบบไหนคะ ในลักษณะแบบมีบุญทำกรรมแต่งร่วมกันมานะคะคุณอาจจะได้พบเจอคู่แบบนี้นะ เร็วๆวันนี้ค่ะนะคะเร็วๆวันนี้ด้วย แต่ในกรณีบางท่านยังไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถอดใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะเชื่อเถอะค่ะนะคะคนเรา นะคะถึงเวลาถ้ามีคู่ นะคะยังไงคู่ก็ต้องเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามัวแต่ไปคิดถึงเรื่องราวในอดีตชีวิตของเราก็จะเจอไม่เจออนาคตที่ดีงามนะต้องตอบไว้ก่อนนะคะถึงยังไงคุณต้องได้เจอคู่ครองเข้ามานะคะมาเปลี่ยนแปลงจิตใจคุณมาเปลี่ยนแปลงความคิดความอ่านของคุณแล้วคู่คนนี้เราเชื่อว่ามันน่าจะมีความผูกพันกัน ตั้งแต่ไหนก็ไม่ทราบได้แต่มีความผูกพันกันนะคะนี่ก็คือคนโสดของชาวราศีสิงห์ ได้คู่นะเรามองว่าคุณได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งนะคะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มีเกณฑ์ลงเอยแหละเพียงแต่ว่าการลงเอยครั้งนี้ชาวสิงห์อาจจะต้องใช้เวลา ดูในดูไปนานๆนะคะเพราะชาวสิงห์ไม่อยากจะเจอแบบอดีต นะคะ ชาวสิงห์ไม่อยากจะเจอแบบรักลวงหลอก มาแบบบอกว่าโสดแต่ตัวเองมีใครอะไรประมาณนั้นน่ะ เขาบอกว่าความคิดแบบเดิมๆคุณต้องเปลี่ยนความคิดสมัยโอกาสมันมีอยู่แล้วใครที่ยังมีความคิดเดิมๆอยู่เนี่ยนะคะ เปลี่ยนความคิดนะคะเขาแนะนำมาว่าให้คุณรีบเปลี่ยนความคิดแล้วโอกาสจะเป็นของคุณแล้วความรักที่ดีงามจะเป็นของคุณความรักที่ perfect ก็จะเป็นของคุณเช่นกันนะคะตอบมาเต็มเลยนะคะโอกาสการเริ่มต้นชีวิตใหม่มาแล้วอยู่ที่ว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะ เย้ มาแบบอะไรอ่ะ เรามองว่ามาแบบ เขาเขาเขาพร้อม พร้อมพุ่งชนเข้าหาคุณน่ะนะคะแล้วมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งใจด้วยแล้วก็รวดเร็วทันใจด้วยนะคะแล้วเข้ามาเนี่ยเรามองว่า คนนี้คุณเปลี่ยนแปลงความคิดลองเปิดใจศึกษาดูใจมันจะเป็นความมั่นคงสำหรับชีวิตของคุณในวันข้างหน้านะคะของชาวราศีสิงห์ โอเคค่ะแต่ถ้าอะไรเก่าๆแล้วจำไว้อย่างหนึ่งนะคะเขามาทำลายล้างนะคะคนที่มาทำลายล้างก็ไม่ใช่ใครดวงชะตาของคุณนี่แหละค่ะมาทำลายล้างคนที่ไม่ใช่ให้ออกจากชีวิตไปคุณจะต้องได้พบอะไรดีๆนะคะพบคนที่ใช่พบเจอคู่ครองนะคะที่ดีงามนะคะอยู่ที่คุณต้องเปลี่ยนใจด้วยนะคะ ต้องเปลี่ยนทัศนคติสมัย โอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีสิงห์ก็ขออวยพรชาวราศีสิงห์พบความสุขเร็ววันนี้นะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ